ROSA MARINE สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่มัลดีฟส์นะครับ จะพามาดูโรงแรม ที่พักที่เวลาเรามาดำน้ำในโซน ฮูฮูมาเล่ ว่าโรงแรมเป็นยังไง โอเคไหม เราไปดูกันครับ SUNNY CANOPY นะครับ เพราะผมเช็คแล้วเป็นโรงแรมใหม่ แล้วก็อยู่ใกล้สนามบินนะครับ แต่ตรงนี้ มันคือ เฟส2ของเมืองใหม่นะครับ มันก็จะดูเหงาๆหน่อย แต่สนามบินอยู่ตรงนู้น มาไม่ไกลนะครับ นั่งแท็กซี่มาก็ประมาณ 10 นาที เข้ามาถึงก็จะมาเป็น ล็อบบี้เช็คอิน เขาก็เป็นร้านอาหารเล็กๆด้วยนะครับ พอเราออกจากลิฟต์มาก็จะเป็นห้องๆนะครับ ทางเดินที่นี่แคบหน่อยไม่ต้องตกใจ เขาต้องสร้างตึกแบบประหยัด เราก็เลือกห้อง ตามที่เขาให้มาเนี่ยนะครับ เรามาดูในห้องกันนะครับ นี่คือสภาพห้องนี่พอเข้าห้องมา คือที่มาเล่นะ ห้องส่วนใหญ่จะเล็ก มีที่นี่แหละ ใหญ่ครับ ใช้ได้เลย และนี่ก็คือวิวนะครับ แต่วิวไม่การันตีนะ วันไหนได้ห้องไหนห้องไหนนะ ครับ ข้างๆก็จะมีตึก ตรงนี้เป็นเหมือนเมืองใหม่ บรรยากาศเหมือนอยู่เมืองทองอ่ะ ตึกเยอะๆ นี่นะครับ ก็มีแอร์ ทีวี ตู้เย็นนะครับ โต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็ชากาแฟ อันนี้รวมอยู่เลย ครับ ส่วนในตู้เย็นนี่มีน้ำให้2ขวด ครับ ที่เหลือเสียตังค์ มาดูในห้องน้ำมั่งนะครับ นี่ แชมพูยาสระผมสายฉีดชำระมีพร้อม ผ้าขนหนูมีให้เรียบร้อย มีเคาน์เตอร์เล็กๆ มีอ่างล้างหน้า แปรงสีฟันยาสีฟันมีเลย ทุกชั้นนะเขาจะแยกที่ดูดบุหรี่ออกไป ออกมา เป็นที่ดูดบุหรี่เพื่อไม่ให้กลิ่นเข้าไป รบกวนนะครับ ถ้าใครไม่เหม็นบุหรี่ก็มานั่งเล่นได้ นะครับ ล้างตัวด้วยล้างทรายก่อนเข้าห้อง ก็จะเป็นดูวิวเมืองไปนะครับ ชั้นที่มี เช็คอินนะชั้นที่มีล็อบบี้นะคือชั้น G ที่นี่เรียกชั้น G ขึ้นมาชั้นหนึ่งเนี่ยเขาเรียกชั้นหนึ่ง จะเป็นห้องอาหาร restaurant ตอนนี้เขาปิดนะแต่เขาจะเปิดอีกที ตอน ดินเนอร์ ครับทีตอนดินเนอร์ ตอนนี้เขาเซตอยู่ นี่ ก็อาหารเช้าอาหารกลางวันอาหารเย็นที่นี่เลย นะครับ มีวิวนั่งดูด้วย ฮัสซัน Yes, I take video.
Okay, no problem.
Yes, and tell to my customer this restaurant. Okay. นี่ชั้น6นะ ชั้น6ไปดูวิว ว่าเป็นไง เดี๋ยวให้เขาพาไป อ๋อ we can make party here. โอ้ขึ้นไปข้างบนได้อีก ดูวิว เอาไป ครับ ก็เป็นโรงแรมเล็กๆ แต่เขาก็พยายาม ทำให้มันโอเคนะ โอเค tonight ไม่ต้องไปไหนแล้ว วิวดีมาก อ๋อ ก็มีโรงแรมกำลังสร้าง อ๋อ นี่ มัวแต่ถ่ายจะร่วงไหมเนี่ยเรา อ๋อ นี่ อ๋อ เขาเป็นโรงแรมเปิดใหม่นะ เมาตกได้แล้วเนี่ย อ๋อ โอเค โอเค good view good view จะมีตึกบังๆแล้ว นี่ seaplane มาให้เห็นเนี่ย โอเคนะ ใช้ได้ใช้ได้ ก็บรรยากาศ โอเคเลย นะครับ ต้องขออธิบายก่อนนะครับ ฮูฮูมาเล่ที่เราอยู่เนี่ยครับ ที่ตั้งของโรงแรมเนี่ย ก็คือเป็นฮูฮูมาเล่เฟส2เป็นเมืองใหม่ที่เขาจะย้ายคนมาอยู่ที่นี่นะครับ เพราะฉะนั้นด้วยความเป็นเมืองใหม่ พวกตลาดร้านค้าอะไรยังไม่มี เดี๋ยววันนี้เราจะไปสำรวจกันนะครับ ก็เป็นรีวิวที่ ทำให้ทุกท่านดูนะครับ เพราะว่าหลายท่านก็อาจจะถาม เอ๊ะมามัลดีฟในแพ็กเกจที่ ROSA MARINE จัดเนี่ย พักที่ไหนยังไง เอาที่นี่แหละนะครับ เพราะถือว่าสะดวกสบาย เราเน้นห้องสะอาดเป็นหลัก ไอ้ส่วนอย่างอื่นเนี่ยที่ ไอ้ความสะดวกสบายอะไรมันพอมีบ้างไม่ถึงกับ ลำบากนะครับ ถูกด้วยแล้วเอาถูกด้วยแล้วก็ห้องสะอาดเพราะว่าเราส่วนใหญ่ออกไปทำธุระข้างนอกไปเที่ยวอยู่แล้ว ก็ใครมีคำถามนะครับ เกี่ยวกับการมามัลดีฟ นะครับ จะมาเที่ยวในรูปแบบไหน ก็ถามมาได้เลย เดี๋ยวผมมาตอบให้นะครับ ส่วนใครที่อยากจะมาอะไรยังไง ก็ทักถามมาเช็คกันมาว่าอะไรยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย ผมมีพาไปเที่ยวเต็มไปหมดเลย ขอบคุณครับที่รับชมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ